นั่นนางุนบ่3 อย่าง 50นี่
ครับ
ก็ผักสามอันเด้อ
ขออนุญาตรีวิวนะครับรถมอเตอร์ไซค์พุ่มพวงพี่น้องโอ้โห
เอ้าจะว่าองุ่นแหมข่อยเอาผักสามมัดนี่
3 มัด 50
ขออนุญาตรีวิวนะครับรถมอเตอร์ไซค์พุ่มพวง มีหมดทุกอย่างเลยครับพริก มะเขือขนมจีนอ้าวข้าวหลามข้าวหลาม
ข้าวหลามเอา
ข้าวหลาม
ขาวดำ
กินข้าวเหนียวบ่เป็น
อ๋อข้าวเหนียวใครกินข้าวเหนียวไม่ได้ก็ต้องกินข้าวหลามนะครับ
ช่างเบิ่งตัง50 สแกนเอา
สแกนเอา ได้ครับเดี๋ยวผมสแกนให้
สแกนนะ
ครับเดี๋ยวแป๊บ
เอาถุงมา
เดี๋ยวขออนุญาตรีวิวก่อนครับจัดเลย
จัดไป
เดี๋ยวผมสแกน
เอาวิวไปวิว
ขอรีวิวมะม่วงเปรี้ยว
โอ้สแกนไม่เป็นอ่ะ
20 บาท
ข้าวโพด
ไม่ได้พกเงิน
ทุกอย่าง20 บาท
ไม่พกเงินนะเดี๋ยวนี้เขาไม่พกเงินแล้วเนาะ
ข้าวโพด นะครับมีถั่ว
ทำไมนะเขาจะ
จับจองกันโอ้โห
เอาถั่วไป
จับจองกันนะครับ
เอาดิ้งหัวเลยไหม
โอ้ขายดีขายดี
ถั่วไปไหนถั่ว เร็วๆเด้อรปภอะไรหนีมาย่างไว้เด้
ยังเอายัง
โอ้วันหนึ่งนี้กำไรเยอะนะครับเนี่ยเนาะ
อะไรเยอะ แดง
ได้เยอะอยู่เนาะ
ก็น่าจะ1,200 1,300
อ๋อ โอเคเลยครับ มีหมดทุกอย่างเลย
ซื้อได้
มีทุกอย่างเลยนะครับผม
โอ้ ยซื้ออย่างเดียว
จับจองจับจอง
เยอะ20
ด่วนครับด่วนด่วนด่วน
ครับผม
ด่วน นะครับ
มาหามายังยายปิ๋วอนุญาตเด้อ
50 สแกนไป
พี่น้อง
ถ้าเท่าไหร่ครับเดี๋ยวให้เขาดู
50ครับ
50เดี๋ยวผมสแกนให้50เดี๋ยวผมขออนุญาตรีวิวก่อนมีทุกอย่างครับข้าวโพดถั่ว
ครับผม
ผักโอ้โหมีทุกอย่าง
ถั่วกำเท่าไหร่อ่ะ
กำไรงามครับนี่ก็คือเป็นถือเป็นอีก
ถั่วกำเท่าไหร่
20ครับ
อาชีพหนึ่งเนาะ ที่ทำมา
ยัง
ก็คือสามารถเลี้ยงชีพได้นะครับผมเป็นอีกอาชีพหนึ่งอาชีพสุจริตนะครับผมในก
ไม่ไปว่าไปเอาไว้เล็กน้อยไปเอาดู
ารทำมาหาเลี้ยงชีพได้นะครับเป็นอาชีพสุจริต นี่พี่น้อง
เป็น60ครับ
ไป โอ้น้ำหนักบรรทุกนิด สุดยอดเลยนะครับผม
หน้า20
นี่ครับ
บอกอันนี้ก็รวมได้บ่นี่
เป็น 80
รวมได้หมด
ได้ครับได้
คุณไม่10 บาท
ข้าวหลาม
แป้งร้อย
มะเขือโอ้โหนี่ครับ
เออ
นี่ครับมะนาว ข้าวโพดต้มโอ้โห
ได้
นี่ทุกหมดทุกอย่าง
คุณไม่10 บาทก็ไม่ไงเถอะ
20ครับ
โอ้ย
เดี๋ยวผมจะเอานี่แหละผม
เอาไปโหลด
เนี่ยผมเอาถั่วเนาะ กินเล่นดีกว่านะครับผมเดี๋ยวนี่ครับจารย์สุขจะเอาถั่วนะครับ
ดื้อ
ขายนี่ขายวิ่งทางไหนครับเนี่ย ไปทุกไส้ก็สั่งบ่
ครับผม
อ๋อทุกสายก่อน
ตามลูกค้าประจำไปเรื่อยครับ
อ๋อถ้ามีใจก็แวะเข้าไปเนาะ
ครับ
ส่วนมากจะเป็นไซต์ก่อสร้างจะขายดีเนาะครับเนาะ
ครับผม
อ๋อ
มะพร้าว20จ้า
3 อย่าง 50
สามอย่าง 50
มะพร้าว
ดิ่งค่อยๆ
โอเคครับผมจารย์สุขก็จะขอรีวิวเพียงเท่านี้ครับไม่รบกวนแล้วครับผมโอเคครับ
ขายเอาเงินเอาข้าวโพดไป
สวัสดีครับ